ลือลอมองเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเกือบทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีพ่อแม่พี่น้องครับพอ่อครับบ่าวแม่คือเก่าลงมาปัานนาน่นคันณามุอนี่เดือนหาเดือนกฝนตกผ่าไม่กเ็เลยว่าปัานนา่นคันณาคันณามันแหลบลายกเ็เลยบ่มีเบียดกเ็เลยลงมาปัานนา่นคันณาให้มันสูงบ่ใหายนามันไหลออกเฮ็ดมาเพื่อเฮ็ด เฮ็ดหน้าเน่ยหอนไปละเฮ็ดหน้าแล้วปัดข้างหน้า,นนาไว้แอบไว้อหน้าพี่น้องและะ้วก็สิบบาพ่อแม่พี่น้องเข้าป่าได้บ่ะนี่ปันขนดข้างหน้าเมื่อยและะ้วก็เข้าป่าเอาไปเบนกำกันแล้วจะชิด้หยังโบฮู้คือกันสิพาพี่น้องไปเบิง่ปงปลาเบิ่งหยังข้าใดแนวกินคือแบบมื้อหน้าแล้วอะไรก็พร้อม2องโตก็พอได้บน,น่นะอีดแน่สิบปักฮะยังตะกองอีดสิแน่10อยู่ไส นะสิบทั้งลุ่มโอ้ยเรื่มมีสิบพี่รองเ้ยมอแต่ป่านคณะเรื่มีสิบทำแปเวิอายเลยอ้ายอ้ายเวิดได้เน่นเออมอดแต่ป่นคณะสิบโบู้ทางเป็ยนยางพราะว่ตเฮือหมแพี่รองไปได้พี่รองมาดิผิดเมือได้ป่านคณะนี่พ่เขาป้าแล้วบานีป่านคณะเขาหมายป่านลายป่านเธเล็กเธน้อย บาดลายมันเมือ่อยบาดลายมันเมือ่อยป้านจะเรียกเธอนหน่อยไปพี่น้องไปเขป้าไาเนี่ยลืมเกือบเลยเกือบคู่ใจพี่น้องเลยไปใส้ไปกันขาดบ่ได้ขันขาด,ดึงหยียบน้ำ กห<ะ>็หอดปลารอบดไปรอเนาะเมื่อยร้ายไปชิยังห่อไปห่อบกับปาร์เลยบอกม่วงก็เทียงกันจะมากินไปบอกมาให้เหี้ยไปทียบางไปไปเริ่มกัน พอเห็ดตัวเอ็ดจะหายะหายชะเลยเยอะจนทางต่างยิ่งเห็น อเอาตบ้าเอตบ้ามากเตาตาฮ่ามึงเหยียบขี้ขวายโอย่าสุยเหยียบขี้ขวใช่ไหเหยียบขี้ขวายสอตายลวเขาป้าใครยีข้ว โ่ฮาฮมลตกเียและซุ่นะฮาหรอกอาเแน่โมฮาโเฮิดฮะบ่โมฮาหรอกกินบ่กินหรอกอยากกี่ขั้วยกินยาแม่เนต้าต้องหาอยากี่ขั้วเมื่อดาวโบเมื่อจยุจะยุอะไร 你个张斌啊，我。